ใช่ เด็ก top 1% ที่นี่น่าจะเยอะ
เกิน 40%ของเขา
ว่ามันเป็นปัจจัยในการเลือกนักเรียนที่นี่ไหม
จะไม่เป็นแค่แบบ score wise มันคือ
คือมันไม่ได้เป็นปัจจัย โดยตรง
path dependent มา
เพราะมัน
ครับสวัสดี
ด้วยคนเรียน
จะถูก
ทุกคนครับอยาก
ดี
ไหมเพราะมันผ่านจากการ
จะ ขอ
มันผ่านจาก grooming นะมันเป็น
test
grooming
speed ของอินเทอร์เน็ตที่นี่ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวอาจจะขอไลฟ์ ด้วย network ใหม่ วันนี้ ว่างครับก็เลยพาทุกคนมาดูฤดูใบไม้ผลิที่ Harvard นะครับ อยู่นี่อยู่ใน Harvard yard นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยอยู่พอดีเลยตอนนี้บอกว่าเต็มเต็มจออยู่เลย แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเราต้องโอเค ไปด้วยกัน นะครับ วันนี้อยู่กับคนไทยที่อยู่ใน บอสตันหลาย ๆ คนนะครับ แน่นอนก็มีคุณเฟอร์ดี้รุ่นน้องนะครับ ที่เชิญมาช่วยให้มาช่วยวางแผนทริปนี้มากัน 2 คนเป็นทีมนินจานะครับ อันนี้คุณมีครับ คุณมีก็อยู่ทั้ง Harvard แล้วก็ MIT มาพร้อมผมเลย ตอนที่มาเรียนคือปี 2008 นะครับ แล้วก็แขกกิตติมศักดิ์ครับพี่เถียน พี่เถียนนี่มาตั้งแต่ 1999 ตั้งแต่สมัยผมอยู่เท็กซัสก็ขึ้นรถไฟมาที่บอสตันก็ 1999 เหมือนกัน ก็ใกล้เคียงกันครับ ก็ เลยชวนทุกคนมาเดินดูบรรยากาศเนี่ยครับมันมีมหาทัวร์มหาวิทยาลัยอย่างที่เห็นเห็นไหมครับ ก็จะมี tour guide สำหรับคนที่มาเที่ยวบอสตันเขาก็จะแวะมาดูที่มหาลัย ที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ เก่าแก่ที่สุดใช่ไหม
เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา
ของอเมริกา อันไหนคนที่เรียน undergrad ที่นี่ มีคนเดียวใช่ไหม
อ๋อผมไม่ได้จบ undergrad ที่นี่ครับผมจบ undergrad ที่ MIT
ครู undergrad MIT เพราะฉะนั้นก็คือ
แต่เรียน PhD
แต่ PhD ที่แต่ก็อยู่นานสุด ฟัวได้อยู่ Harvard กี่ปี
สามครับ
อยู่3นะครับผมก็อยู่ประมาณ3เท่ากันครับ อันนี้ที่เรากำลังเดินเข้าไปเจอนะครับ ก็เป็น จอห์นฮาร์วาร์ดผู้ก่อตั้ง ฮาร์วาร์ดนะครับ คราวนี้เนี่ยที่เห็นทุกคนกำลังเห็นว่าทำที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยครับ ก็คือนักท่องเที่ยวหรือใครที่มาเนี่ยเขาต้องจับที่เท้าซ้าย นะครับหวังว่าจะอธิษฐานอะไรเข้าให้ได้คนที่เรียนจบแล้วต้องมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเองไม่เคยทำถ้าจำไม่ผิด อาจจะเคยทำตอนเรียนจบครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่มาหรืออะไรสักอย่างนึงถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า rumor มันคือ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเวลานักศึกษาเมาๆเขาชอบมาฉี่กันนะครับ ฉี่รถครับ คือเป็นการอยู่ไม่เป็นของมีความขบถของนักเรียนฮาร์วาร์ด ที่ฉี่ใส่ผู้ก่อตั้งอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อย มีใครที่มา จับจริงๆหรอกครับ ถ้าเป็นนักเรียนที่เรียนนะครับเขาก็จะรู้ ฟอร์ดี้มีความทรงจำอะไรกับที่ Harvard yard บ้างครับ
ที่ Harvard Yard เหรอครับก็เป็นที่หนีมานั่งเวลาเครียดๆนะครับเพราะมันต้องเดินจาก Harvard Kennedy School ใช่ไหม แล้วก็ต้องเดินมากินข้าวแถวนี้
อืม
ถ้าต้องมานั่งอ่านหนังสืออะไรครับถ้าเป็นหน้าแบบว่าหน้าอุ่นกว่านี้มันจะมีเก้าอี้นั่งนะ
อืม มันจะมีเก้าอี้ใช่ใช่ผมก็ชอบมามากกว่า เพราะว่าถ้า เขาล้อเล่นกันนะครับ เป็นสิ่งที่เขาล้อเล่นกันที่ เด็ก Harvard ทุกชาตินะครับ ถ้าเป็น business school เขาจะชอบเหมือนกับว่า เด็ก Kennedy เนี่ยเหมือนเป็นพวก socialist
อืม
ตึกไม่ค่อยสวยนะครับ พาไป Widener ดิไอ
เอาว่าเดี๋ยวนี้
แล้วก็ต้องมาใช้ facility ของ business school ที่แบบสวยหน่อย สว่างหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็มันก็เหมือนกับโลกจริงๆนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ว่า public service มันก็จะตึกมันก็จะห่วยๆมาหน่อย
อ๋อ ก็งั้นแต่ก็
ครับ
มีหนังสือที่น่าอ่านกว่าเยอะนะ Kennedy สำหรับพี่ แต่ว่า ผมก็จะมาใช้บริการอยู่ที่ Harvard yard ซึ่งส่วนใหญ่เป็น undergrad ตึกพวกนี้ก็จะเป็น dorm ครับ แล้วก็ห้องเรียนสำหรับเด็กปริญญาตรีซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าที่กำลังจะเดินไปถึงแล้วเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือห้องสมุดใหญ่ ของ Harvard ครับ ชื่อ Widener ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด พี่จำไม่ผิด ตรงนี้นี่คือที่รับปริญญาเนาะก็ไอ commencement เยอะ อันนั้นใช่ของมีอันนั้นใช่ของpresident คนใหม่ใช่ป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิด
อันนั้นเป็น Harvard อันนั้นเป็น Memorial Church ครับเป็นที่ใช่ครับเป็น
อ๋อ Memorial Church แล้วอันขวานั้นนะ
อันขวานั้น Saver Hall ครับเป็นห้องเรียนหนังสือ
แต่ว่าตอนเรารับปริญญาเรามาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับเราเวลารับปริญญาเรานั่งตรงนี้แล้วก็เขาขึ้นไปรับตรงนู้นครับตรงบนโพเดียมตรงนั้น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ แต่ Memorial Church นี่ก็คนสำคัญสำคัญบิลคลินตันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปรับคุณก็จะไปพูดที่นี่
นี่ ดูกองทัพนักท่องเที่ยวมา Harvard Yard นะ เขาก็ดูมหาลัยอันดับแรกมีความสำคัญยังไง ใครเรียนที่ไหน อะไรยังไงโอบามาห้องไหน Harvard Law School อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทิมต้องเล่าประวัติไอ้ไวเดเนอร์ครับไอ้
อ่ะเชิญใครอยากจะช่วย
เขาตายที
ใครอ่ยากจะทำใจครับ
เขาเสียชีวิตที่ให้พี่มีเล่าอะไร
ได้ผมเล่าให้ฟังก็ได้ คือห้องสมุดเนี่ยครับชื่อว่า Harry Elkins Widener
อ๋อ
ซึ่งคุณ Harry Widener เนี่ยจริงๆเป็นอันเด็ก undergrad Harvard
ครับ
จบการศึกษาเมื่อปี 1905 เขาเป็นลูกคนที่รวยแบบรวยมหาศาลมากๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาพอเขาจบแล้วเขาก็อยากจะไปสะสมหนังสือกับพ่อ เขาก็เลยนั่งเรือกับพ่อไปที่อังกฤษ แต่ว่าเขาไม่ได้กลับมาสาเหตุก็คือขากลับมาเนี่ยเขาไปนั่งเรือไททานิก
อ๋อครับ อ๋อ
งั้นทั้งคุณพ่อเขาแล้วก็ตัวเขาเสียชีวิต แต่ว่าคุณแม่เขากับสาวใช้สองคนซึ่งไปด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ด้วยความที่เป็นผู้หญิงได้ขึ้นเรือ
ครับ
เรือสำรองก่อน
ครับ
ก็เลยไม่ได้เสียชีวิต พอกลับมาคุณแม่เขาเหมือนกับว่าหัวใจสลายอะครับ ก็เลยบริจาคเงินเก็บเกือบทั้งหมดให้กับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพื่อสร้างเป็นห้องสมุดแห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับลูกของตัวเอง
ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูมหาวิทยาให้ดูห้องสมุดแล้วเดี๋ยวก็ คงจะ หยุดไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวเราไลฟ์กันเป็นสั้นๆครับ short episode สัก3-4ที่นะครับ เดี๋ยวไปดู บ้านผมนะครับที่เคยพักอยู่ แล้วก็ที่วิ่งออกกำลังกายเพื่อที่จะ ได้เป็นหลักฐานร่วมกันว่าผมมาออกกำลังกาย ลูกสาวจะได้ไม่ว่าเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ แต่ว่าแค่เดินก็ burn แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปดูพี่เตียนหัวเราะครับ พี่เตียนลูก3 ขวบ ของผม8 ขวบเขาก็แบบว่าไปฟังหมอมาว่าผมเป็นคอเลสเตอรอลสูง แต่ประเด็นคือผมไม่ได้เอาไอ้ anti shock ไอ้นินจากันสั่น DJI มามันก็จะสั่นหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือน impromptu จริงๆครับ นี่เขาพูดอยู่ครับ เดี๋ยวเงียบแป๊บหนึ่งนะ โอเค เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจกันครับ
Le bateau va frôler un petit glacis dans les eaux de Terre-Neuve dans la nuit du 14 au 15 avril 1912. Le RMS Titanic.
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับกำลังรีบเดินไปให้ดูภาพใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะไลฟ์เข้าไปในห้องสมุดไม่ได้แต่